ผู้บ่าวเคอรี่เอาของมาส่งแล้วครึ่งตัวนะแม่นยังน้อ
สุวรรณศรี
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะนะคะ อ่า ได้รับของพัสดุอีกแล้วเด้อยายเด้อจากไสแน่ เดี๋ยวดูก่อน ว่ามาจากไส นะคะ อ่าส่งคุณสุรศรีจีรวิทย์นะคะจาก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 แม่มะนีสำราญจิตเด้อค่ะคุณยายเด้อ ทายได้ว่าคุณเฮ็ดกะปิ เดี๋ยวจังสิมาเบิงว่าเป็นจังใดเนาะขอบคุณแม่มะนีนะคะของถึงแล้วแต่เช้าเลยนะคะเดี๋ยวสิต้องหาหมักม่วงมากินกับน้ำพริกกะปิแล้วนะป่านนี้เนาะเดี๋ยวจะแกะเบิงเด้อค่ะ
มันสุก
เออรี่ หรือผู้เบาอันแฟตเนาะเมื่อกี้มาส่งพัสดุคุณครูอ้าวนะคะส่งถึงคุณสุวรรณศรีจีรวิทย์ปาซานจากคุณแม่มณีสำราญจิตเพิ่นเอ่ยกล่าวไว้ตอนไล่สดอยู่ละค่ะนะว่าเพิ่นจะส่งกะปิกะปิฝีมือเพิ่นมาให้เนาะ กะได้รับแล้วเด้อแม่เด้อแต่เช้าเลยค่ะมื้อนี้คุณครูสิขออนุญาตเปิดเบิ่งน้ำกันด่วนๆน้ำกันเลยเด้อนี่เด้อเป็นแบบใดเอาเอาเอา อ่าคือห่อมาดีแท้เนาะให้คุณครูแกะเบิ่งเด้อ ไปรษณีย์ผู้บ่าวรูปล้อรูปล้อเด้อแม่มานี่ส่งมา
น้อย
<laughs> ผู้บ่าวน้อยรูปล้อขนาดเลยห้อย เคอรี่ผู้บ่าวเคอรี่ผู้บ่าวเออน้อยๆสมณะแมนแมนค่ะยายน่ารักน่ารักยายว่าแย่งเพิ่นอยู่นะคะเอาแกะเบิ่งก่อนเด้อมาห่อคักแน่แท้เนาะบาทนี้ ไปเดี๋ยวเป็นหวัดเด้อนี่
มันคือว่ามันหูจัก
หูจักเคยมาส่งประจำ เคยมาส่งประจำ
มันน้อย
ค่ะ ยายกะ
มันสิมาเนาะคือไง
ลังเทือบ่แล้วลังเทือเขาเจ้าเขาบ่ได้ยายบ่ได้เลี้ยวเบิ่งเขาเขาว่างไว้
บ่ได้เห็นจังซี่ล่ะ
เออเขาว่างไว้เร็วนี่เลย นะคะอ้าว
เดี๋ยวเขามาส่งแล้ว
เอาเดี๋ยวเด้อต้องใส่ พอดีมือครั้งหนึ่งมาถือกล้อง อ้าวปาดไปน้ำกันไปน้ำกัน แม่มันนี่เห็ดกะปิเอง เนาะเออ
ฝีมือดีเนาะฝีมือดีจ้าเนาะทางเพิ่นเคยเฮ็ด
ค่ะ เพิ่นมาจากบุญเนาะ ทางทะเลเอา
ก็เฮ็ดเอาเองมันก็แซ่บแล้ว
คักคักคัก
จากทะเล
ห่วยส่งกระดาษมาให้หลายแท้น้อย <laughs> โอ้ยกระดาษนี่หลายเนาะหลายหลายหลายอ้าวไหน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  โอ้ยเต็มกองอาญาคือว่าเอามีของแถม เอามีของแถมเลยสว่ามีกะปินะคะแม่เพิ่นว่ามีหมักม่วงมานำสองหน่วยว่าซั่นนะแม่
จ้อง
บ่ทันสุกเด้อนี่ต้องรอจักหน่อยนะคะรอจักหน่อยเอามาปาดกินกับกะปิก็ได้ตัวซั่นนี่ทันสุกทันสุก
หมอยิบหมอ
ยังดิบอยู่ยังดิบอยู่
เออ
เอาอีกหน่วยนึงอีกหน่วยนึงเพิ่นว่าเพิ่นแถมมาได้ยาย อ้าว
เอาใจช่องว่า
เออนะคะได้สองหน่วยขอบคุณมากแม่หมักม่วง นะคะแล้วกะปิ อ้าวกะปิกะปิป้าส่งมาหลายแต่เพิ่นบอกว่าให้การบ้านให้โจทย์มาว่าให้ส่งต่ออีสานสาบลาบบัดนี้ผู้แม่เหมียวก็สิได้โจทย์ต่อแล้วบัดนี้ยายส่งไปกระปุกเดียวพื้นที่ก็สิว่างบัดนี้สิบ่ได้ยัด <laughs> ว่าสิยัดกันกระดาษไปดอกเนาะ ยัดกระดาษไปเนาะยัดกระดาษนี่ไปให้อีสานบ่ต้องเอาอันอื่น นี
ตากล่องหน่อยก็อีสาน
เอออีสานก็บอกแล้วว่าก็สิมีที่ว่างเพราะว่าสิส่งส่งไปให้เพิ่นเพิ่นบอกว่าให้ครู่แม่เหมียวน่ะฝากต่อไปอีสานสาบลาบ
มันมีแค่กระป๋องเหรอ
มีสามกระป๋องหนึ่งกระป๋องให้อีสานสองกับให้อีสานกระป๋องเดียวนะคะอีสานหนึ่งกระป๋อง
เพิ่นผู้เดียว
หนึ่งกระปุกเพิ่นผู้เดียวนะคะ เอาสร้างเปลี่ยนบาทนี้เอา หนึ่งกระปุก สองกระปุก อ่ะสามกระปุกเด้อ
นี่เด้อันหนึ่ง
ใส่
นะหนึ่งกระปุก
บอ มีมีสามมีสามค่ะ
อีสานกระ
ให้อีสานกระปุกหนึ่งเด้อบ่ต้องแกะบ่ต้องแกะก็สิเป็นโจทย์ต่อไปว่าคุณครูแม่เหมียวก็สิใส่กล่องไปแล้วก็สิเอากระดาษแถมไปเด้ออีสานเด้อสิเอากระดาษแถมไป <laughs> คุณครูจะเอาไปสอง นะคะอีกกระปุกหนึ่งก็ให้อีสานแล้วก็ใส่กระดาษแถมไป กับพลาสติกแล้วหมดแล้วมันเหลือบ่ได้ใส่ก็ส่งไปอีสาน
ถามเบิ่งต้องกันเด้อ
<laughs> อ่าก็สิส่งให้อีสานก่อน
ถามเบิ่งมัน
เนาะอีสานตามนี่ละนะคะขอบคุณแม่มานี่นี่นี่ละของอีสานก็สิเป็นประมาณนี้ละที่ส่งไปอีสาน <laughs> มันว่างเด็กก็สิส่งแม่แม่เพิ่นบอกว่าให้ครู่แม่เหมียวส่งต่อครู่แม่เหมียวก็เอาอันนี้ออกไปแล้วหนึ่งก็เหลืออีกหนึ่งกระปุกก็ส่งไปให้อีสานตามนี่ละนะคะเดี๋ยวส่งต่อไปส่งที่อยู่ไม่คุณครู่เด้ออีสานเด้อเอานี่ นี่นี่อ่านนี่เด็กก็เต็มพอดีเด้บาทนี้ โอ้ยอีสานก็สิได้ขึ้นนี่ละส่งไปอีสานบาทนี้
เปิดเบิ่งเลย
<laughs> ก็จะไปเปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็นอีสานสาบลาบเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแกะเบิ่งอันอันนี้ยายแกะให้แม่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแกะเบิ่งอัน
เออแกะได้บ่
ได้บ่ยายอันจับจับมันเดี๋ยวมันสิหมุน โอ้ยยายบาดเจ็บมือเนาะ หมุนได้บ่แม่
มันก็ต้องแน่นละของเพิ่นยายว่านะ
เออเออเดี๋ยวคุณครูเดี๋ยวคุณครูหมุนเบิ่งเด้อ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 อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอว่างก่อน อ้าวเปิดโฉมกระปิ
แกะ
มาเบิ่งก่อนเด้อจะแจะดูยายบอกให้แจะดู <laughs> ชิม
นัว
เอาเอาอย่างละมาแจะเนี่ยเอานิ้วบ่
นี่แหละ
เอาเอานิ้วเลยบ่ตัวขึ้นมาจักหน่อยบ่ซีมมาจักหน่อยเนาะ ไหวยาย สมซาสมลือของเพิ่นเด้อ
เบิ่งเอามาเบิ่ง
โอ้ บ่ได้เข้มอันแห้งคือเฮาซื้อมาจากตลาด
เออ แกะจักหน้อย
เอายาย ซิมดู
อืม
แซ่บเนาะ
แซ่บกลม
มื้อแรกน้ำพริกกะปิเนาะ
อืม
จ้ะยังเฮ็ดถ่ายคลิปไปให้แม่เพิ่นเบิ่งนำ
ก็แซ่บเลย
ขอบคุณ แม่มณีได้เพิ่นส่งของมาให้โอ้ยเดี๋ยวความหักความแพงของครูแมวเหมียวเป็น
สิได้ซึ่ง
อืม
สอง
ค่ะ สองสาวกระปุกกระลายขนาดเนาะเพิ่นเว้าให้ฟังอยู่ในอันนั้นนะแม่เพิ่นเว้าให้ฟังอยู่ในไลฟ์เสร็จแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเองสั่นนะก็เลยว่าหัวอยากชิมเด้ว่าสั่นก็เลยเพิ่นก็เลยส่งมาให้เป็น เอฟ ซี หมอลำน้องมานะนำกันแม่หักแพงกันส่งของกันไปส่งของกันมาเนาะผัดเดบักม่วงแถมตืมมาอีกหน่วยหนึ่ง เอ้ยบ่แม่นหน่วยหนึ่งสองหน่วยนะคะก็บ่ทันได้สุกซ้ำก็สิถ่ายสุกเด้อแม่เด้อค่ะขอบคุณมากๆสำหรับ น้ำใจที่มีต่อกันเอาอีสาน เตรียมรับเด้อกองนี่เด้อเตรียมไว้ให้แล้วแพ็คไว้ให้แล้วเด้อ
เอาไว้ขาย
อ่าหุง <laughs>
ซื้อแล้วบ่เขา
อันหุงหุงข้าวทายายว่าเสร็จแล้วล่ะก็เตรียมผักเตรียมหญ้าไว้เด้อกินกับน้ำพริกกะปิเด้อจ้าอีสานเด้อขอบคุณค่ะน้ำใจที่มีต่อกันหักแพงมาหนะหน่อยน้ำกันเพื่อแผ่ความสุขมาหาคุณครูหอดเฮือนหอดซ่านขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดน้ำพริกกะปิหรือจังไดเดี๋ยวคุณครูถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกที่นึงค่ะแม่ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ในบ้าน